คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบแนวทางแก้ไขปัญหานมกล่องค้างสต็อกของสภาเกษตรกรแห่งชาติ เนื่องจากชุมชุมนุมสหกรณ์โคนมแห่งประเทศไทยจำกัด สิบห้า แห่งทั่วประเทศมีปัญหาน้ำนมดิบล้นและไม่สามารถระบายผลผลิตน้ำนมดิบส่วนเกินออกได้ทั้งหมด ส่งผลให้เกษตรกรผู้เลี้ยงโคนม องค์กรเกษตรกร จึงเป็น จึงจำเป็นนะคะ ต้องดำเนินการแปรรูปน้ำนมดิบเป็นนมกล่อง ยู เอช ที ทำให้มีสต็อกนมกล่องคงค้างอยู่ประมาณโอ้หนึ่งร้อยสิบสามกว่าล้านกล่องนะคะ มูลค่าประมาณ แปดร้อย ล้านบาท ครม.จึงได้มีการอนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี งบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นวงเงิน แปดร้อย ล้านบาทให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ห้าร้อย ล้านบาท และสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน สามร้อย ล้านบาท เพื่อใช้ในการจัดซื้อนมกล่องค้างสต็อกตามปริมาณจำนวนนักเรียน เพื่อให้นักเรียนได้ดื่มนมโรงเรียนเพิ่มขึ้น และช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนม และผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์นม โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และคณะกรรมการอาหารนมเพื่อเด็กและเยาวชน ซึ่งได้มีการประสานติดตามและประเมินผลในเรื่องนี้ต่อไป